ลงมาลงมา
ส้มถอยไปส้มถอยไป
หนุ่มทรายมันยังไอ้นี่นะ ยังนิ่มไปนะ มานะ
วางระวังระวังมือ ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนครับไม่โดน
มามา
สวย
ไป
สวย สวยซัด
ไม่มีอะไรมีอะไร
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ขอโทษกันมดขอโทษขอโทษเพื่อนขอโทษเพื่อนขอโทษเพื่อนเลย โทษเพื่อนเลยโทษเพื่อนเลยดูเพื่อนดิเอ้ย ต้องเดินแล้ว
เปไปฉีด หน่วยบริการ ส่งกระป๋องเลย ไอ้นุ่ม
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแพทย์มาแล้วแพทย์มาแล้ว กันลุกขึ้นกันลุกขึ้น
โดนเหยียบ นี่มาเก็บตรงนี้
หายแล้วหายแล้ว
ฉีดเลยฉีดก่อนฉีดก่อนเนาะบังฉีดก่อนเลยบัง ไอ้บัง
โดนขากัน เอาไปดูเอา
ใครเรียกวะ